สวัสดีครับผู้ที่ติดตามเพจทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมการควั่นกิ่งนะครับ ผมสังเกตแล้วต้องเป็นกิ่งประมาณหัวหัวแม่มือนะครับ ใหญ่กว่านิดนึงเนี่ย มันถึงจะสำเร็จ ควั่นประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับตรงนี้ความยาวนะครับ นี่แหละครับ ผลสำเร็จก็คือนะครับออกลูก นะครับออกลูกแล้ว แล้วก็จะมีอีกกิ่งหนึ่งนะครับที่ผมผมควั่นไว้อีกต้นหนึ่งนะครับออกลูกครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ออกลูก ผมควั่นไว้ตรงนี้ครับนี่ครับ ความยาวก็ประมาณนิ้วนิ้วหนึ่ง นิ้วกว่าๆนะครับ นี่ครับ แล้วเขาจะหาทางกลับมาสมานแผลเองนะครับ นี่แหละครับผลสำเร็จของการควั่นกิ่งนะครับ ถ่ายให้ชมออกลูกจริงนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ